นะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาหายิงปลาแรดกันนะครับ ที่แม่น้ำปราจีนนะครับนี่ครับสองนายพรานครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พรานนัดกับเจมส์คนพาเพลินนะครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปคอยติดตามชมกันนะครับ ว่าวันนี้เราจะได้ตัวกันหรือเปล่านะครับ ครับวันนี้ก็ ทีมงานครับทัพทีมนะครับ
เดี๋ยว หนึ่ง สองสาม
นู่นนะครับ ข้ามครับไม่มีใครโดน
โอ้โห
ไม่โดนเลย
ไอเกมคนพาเพลิน
อย่าว่าแต่เราเหอะ
ไอ้เจ้าต้องทีมร้อยเฉยเลย
อะไรวะ
ยิวยิงข้ามหลังเฮ้ย
ยิงข้ามหลังกันหมดเลยนะครับเมื่อกี้นี้ครับทัพทีมครับ
นี่ตัวเป็นโลสีจางแล้วว่ะ จอเจ
เกมคนพาเพลินกับนัดนะครับ
นัดนิ่งไงครับนัดนิ่ง
โอ้โห อะไรครับเนี่ย
มันค่อยๆลงไปเลยนะเว้ยอะไรครับเนี่ย
มันไม่มีใครใกล้เคียงเลยครับเมื่อกี้นี้จากที่เห็นเนี่ย
นี่ก็กดลงแล้วนี่ เฮ้ยนัดยูยูยู
ฮะ
ขึ้นอีกแล้วพี่ป๊อดขึ้นยังยัง
ขึ้นยางอะไรอะปืนอยู่นู่น
เนี่ยเข้าริมแล้วเนี่ยเข้าขอบเนี่ย
แป๊บนึงนะครับถ้างั้น ไหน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 
พี่ป๊อตเดินไปขึ้นทางนี้
นี่นี่
แล้วขอบแล้ว
เก็บเก็บถือหน่อยดิ
โอ้ย นู่นมันทางนี้มันมันทางนี้แล้ว บอสนี่อยู่รอบตะลิงนี่ นี่นี่นี่ข้างหน้านี่แล้วลอยโอ้โหพี่ป๊อสใสขนาดนี้เอาดิ เห็นไหมน่ะ ถ่ายอยู่ไหมเนี่ย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวเอ้ยบัง
เห็นไหม
กินบังบังนี่เดี๋ยว
มันทางนี้มุมนี้ อุ้ยมีคนตกอยู่ดูนี่
ตัดหน้าทักทีนะครับ
อุ้ยมีคนตกเบ็ดบอกพี่เขาก่อนนะ บอกพี่เขาก่อนนะ
พี่ครับเดี๋ยวขอยิงปลาทับทิมหน่อยนะครับ
เออ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ ไหนอะ
มาแล้วนี่นี่นี่
เออเอานี่นะครับ นี่นะครับโอ้ระยะขนาดนี้นะครับ ระยะง่ายขนาดนี้ถ้าไม่โดนนะครับทิ้งปืนเลยนะ จะจ่อขนาดเนี้ยเรียบร้อยครับผม
หมดแล้วครับ
โดนเลยนะครับระยะจ่อๆขนาดนี้ไม่โดนก็ทิ้งปืนนะ
เก็บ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  อันนี้ครับ
เรียบร้อยนะครับโอ้โห <laughs> แม้ทำไมเราไม่เจอจ่อๆอย่างนี้วะตอนแรกอะ <laughs>
โอ้เกือบหลุด
เกือบไม่โดนเหรอ เกือบไม่โดนใช่ไหม ลงไปดึงปลาได้ไหมล่ะ
พี่เขาบอกว่า มีเชือกเชือก
ไปจับปลาเลยลงไปจับปลาไว้ก่อน
เชือกเบ็ดเรา
อะไรครับเนี่ยยิงไม่โดน
เบ็ดเรา
ว้าเป็นโลอยู่นะ
เกือบไม่โดนเกือบไม่โดน
เกือบไม่โดนอีกพอ ทำไมดูปลามันหมดแรงหมดแรงอ่ะ
อ้วนตับเลยว่ะ
อืม ก็ มาแล้วครับผม โอ้โหไซส์อ้วนตึ๊บเลยนะครับ
หลอดแหวครับวันนี้
อะไรครับเนี่ยไอ้ดัดอยู่ไหนวะดัด
นี่ครับนี่ครับ
โอ้ยอะไรวะปลาอ้วนขนาดนี้ยิงกันไม่โดนเฮ้ย นี่นะครับ
นี่ครับนี่ครับ
ปลามันโดนกัดโดนอะไรมาพรุนหมดแล้วเนี่ย โอ้โหอย่างอ้วนเลยไข่เต็มท้องแน่เลยครับ อึ๊บ อึ๊บ อะไรครับเนี่ย เอาแล้วปืนอ่ะ
อยู่นู่น
โอ้โห นี่นะครับผม ยิงแสกแสกโอ้โหเกือบรอดนะครับ แผลใต้ท้องนะครับผมสงสัยจะกดจำหนับเลยเนี่ย
กลัวเสียเนื้อ
อ๋อ ร้อยคีบนะครับแผล
โหดครับโหด
หากินมันอย่า
นี่ครับวันนี้เราก็กลับแล้วนะครับ
สุดยอดครับ
ไซส์สวยครับไซส์โลครับวันนี้ครับ นี่ครับวันนี้ก็ทุกคนไม่แห้วนะครับรอดแห้วกันหมดนะครับนี่นะครับไหนๆโชว์โชว์โชว์ปลาหน่อยดิครับ
นี่ครับผมฝีมือล้วนๆครับ
นี่ครับฝีมือล้วนๆครับ
ดูรอยแผลครับ ยิงรักษาเนื้อ
นี่ครับ
ยิงรักษาเนื้อไว้
แผลสวยจังเลยนะครับ ได้ครบทุกคนนะครับนี่นะครับนี่นี่เกมคนพาเพลินก็ไม่แห้วนะครับ
ครับอันนี้
วันนี้ครับ
ทุนสนับสนุนจากพี่หนึ่งนะครับผม
ขอบคุณพี่หนึ่งด้วยครับพี่หนึ่งครับผม
นี่ ขอบคุณพี่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ลากันด้วยปลาทูชุดนี้นะครับ
เย็นนี้มีกับข้าวแล้วครับ
ไม่รอดไม่แห้วแล้วครับวันนี้